สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
วันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่จะพาทุกท่านมาพบกับสัตว์น่ารักอีกชนิดหนึ่ง นั่นคือน้องโคอาล่านั่นเอง พบกับโคอาล่าน้อยได้ทุกวันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านพบพฤติกรรมของสัตว์น้อยผู้น่ารัก ขวัญใจของนักท่องเที่ยวที่ได้ยลต่างชื่นชมโคอาล่า ที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่ สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัด